พี่แล้ว
แล้วน้ำไปไหน
ตอนต้องใส่รองเท้าซิงป่ะคะตอนเต้น
คิดอีก
น้ำไปไหน
แต่คือหนูไม่ได้รองเท้า
พวกน้องยังไม่ไปฮะอีกนานฮะ
อะไรหรอ
น้องยังไม่ต้องเข้าไปฮะ
ไปไหน
เจมส์
คนที่ยังไม่ได้ fitting
สรุปไม่ใส่บูทเหรอ
เขาจะรอเขาเรียก
ใส่บูทแต่ว่าเพลงเดี่ยวไงเอ้ยเพลงรวมกับเพลงเต้นพี่ไม่รู้ใส่อะไร
ยังไม่ได้ฟีด บอกว่าเมื่อกี้ไปคิตตี้
น้องก็ไม่รู้
อ๋อ พี่นัท blocking กันเลยอะครับ
Cause all
สวัสดีครับผม
ฮะ
เอ้าพี่ดาวมาแล้ว
เอา
พี่น้ำมาแล้วค่ะ มาแล้ว
ก็ไปหาพี่แล้ว
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยลุก
เอ้า นั่งไหน
นี่นี่เปิดกระเป๋ากี่รอบแล้ว
แล้วทำไมพี่ต้องมานั่งตักน้อง
แล้วมันเอามือไว้ตรงเนี้ย
พี่นั่งข้างล่างไว้ทำไมพี่ต้องมานั่งตักน้องด้วย
น้ำสีขาวอะไรวะ
ฮะ
อะไรคือสีขาวๆ
น่ะ ในฟิป
ผ้าทำไม
ผ้าทำไม เฮ้ยนี่ก็อยากรู้เหลือเกิน
กลางวันหรือกลางคืนวะ
เอามือออกไปได้ไหม
มีหมดอะทำไม
เฮ้ยมีอันนึงใหญ่มากอ่ะให้
เจ้า
มีมีผ้าโรงพยาบาลป่ะ
ให้คนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้อยู่ในเนี้ย
ผ้าอะไรวะพี่
ผ้าผ้าโรงพยาบาล
โอ๊ย คนหลังก็
น่าจะใหญ่กว่าผ้าอนามัย
ใหญ่แบบใหญ่ไป
คืออะไรวะ
นี่ยังไม่กลางนะ
ผ้าทำไมแก
เต็มเพิด
ผ้ากลางมันขนาดไหน
นั่นละ
ถ้าถ้าเล็กกว่านี้จะเป็น
ยาวกว่า
แล้วปกติมันใหญ่ขนาดไหน
ผ้าคี
เลยเก่งไหน
ปกติเคยเท่านี้คิว
เต็มเปิด
อ่ะเนี่ยคือปกติของน้ำเว้ย
ไม่อันนั้นก็ใหญ่แล้ว
ทำไมมันจะใหญ่ไปไหนอะตูดใหญ่หรือว่าไง
อันนี้คือ ไม่ใช่มันจะได้ไม่เลอะขี้เกียจ
ลงกินไม่ลง
ขี้เกียจซัก
น้ำรู้ตัวเพราะตอนคือเดินกลอ่ะ
จริงเหรอใช่ป่ะ
เออเริ่มกลละ
น้ำบอกแล้วน้ำกล
โทรศัพท์แค่เนี่ยรำคาญปากทิ้งไว้
เราดังมากไหม
ผู้หญิงบ้าอะไรกล
ให้ดูหน่อย
ผู้ชายไม่มีกลสักคน
ขี้หมู
ผมไปดูอ่ะตรงไหน
อ้าวถามดิถ้ามีกลก็แค่นิดหน่อย
สวยว่าภาพน่ะโคตรชอบเลย
อีปอไทยกล
รู้ได้ไงเคยนอนกับปอนเหรอ
อยู่บนรถไหม
อ๋อ
เอ้ยเรื่องของเราอย่าพูดอย่าพูดอย่าอย่าความลับความลับ
หัวคิดแต่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวความลับเขากับปอนหลุดออกมา
บนรถไหนวะ ไปไหนกันมา
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ยุ่งเหลือเกินเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอย่างเงี้ย
เออเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยไปไหนไม่ชวน
มีเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยพี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ใช่เปล่า
รถตู้ไงรถตู้ไปโรงพยาบาลตรงนั้นอ่ะ
เคยชงเคยชวนไหม เคยชวนไหม
วันนั้นก็ไปกันกี่คนนะคิวตอนไปเที่ยวไหนนะทะเลอะคิว
สี่คนเหรอ
แล้วน้ำได้ไปไหม
โอ้ยน้ำถ้าน้ำตื่นน้ำไปน้ำ
มันไม่เกี่ยวหรอกนะไม่อยากไปนะบอกว่าเนี่ยเป็นห่วงคนอื่นไม่ได้ไป
ชวนทุกคนแล้วทุกคนไม่ไปเองอ่ะ
ไม่มีใครชวนผมเลยบ้าหรือเปล่าเออเอาไหม
เรียก
ชวนชวนแล้วชวนแล้วจริง
หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วยถุยขึ้นมา
ไม่เคยชวนหรอก
ๆชวนแล้ว แต่ไม่มีใครไปไง
โอ้เขาแบบเขามีนัดกันตลอดอ่ะแต่เราไม่เคยได้ไปอ่ะ
ขึ้นรถสวยเลยวอลเปเปอร์สีส้มใช่
เออ
เคย
ฮะจับมือนะกลางทะเลอะ
แล้วไปไหนกันนี่ไปไหนกัน
โอ้ย
เออจับมือจับมืออะไรกันอ่ะเออ
อีกอ่ะ ไม่ใช่เราไปไหนกันอีกวันนั้นน่ะจำได้ปูนเนี่ยอยู่รถเรานะ
ช่างมันเถอะ
ปูนบอกกลับบ้านอยู่ๆไปโผล่ด้วยกันอีกนี่ก็ไปโผล่ด้วยกันอีกอะไรเนี่ย
เออ ก็เขามันเป็นกลุ่มเขาอะแม็กคือเราเราเข้าไม่ถึงอยู่แล้ว
เออไม่เคยชวนชวนชวนใช่
ทุกวันนี้เราก็เข้าไม่ถึง
เออ
นี่ขนาดเข้าไม่ถึงพี่แม็กดูตัวติดกันเป็นเกลียวเหมือนจับมือที่สามงั้นน่ะคืออะไร
ไอ้จัดมันมา
อะไร อะไร
ไปถึงจันอะเข้ากับคนอื่นไม่ถึง
พี่หน้ามันจะผืด
ไม่รู้ไม่สน จันเข้ากับคนอื่นถึงจะตาย
ถึงใครบ้างถามดิเนี่ย
ถึงทุกคนเลย
จะคือแล้วใช่ปะผมต้องใช้เวลาใส่รองเท้าสองชั่วโมง
คิว หมวยเอมแม็กเราจะอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราอะ
ดูดีหน้ามันจะผื่นนะพี่ดูดิ
น้องเราจันจัน
ภูมิ
อาจักรจันทร์อยู่อยู่กลุ่มพี่เหรอ
ไม่ไม่รู้ไม่สน
ไม่มันคนละคนมันคนละคันยังไง
อ้าวเอาแล้วจันอยู่กลุ่มใคร
บ้าจักรจันทร์อยู่คันคันนู้น
จักรจันทร์อยู่คันนู้น
ไม่ไม่จันไม่มีกลุ่มจันอยู่คนเดียว
ก็อยู่กลุ่มนี้กับพี่อ่ะ
ไม่รู้ไม่สน
มีพี่พี่ภูมิพี่เมย์มุกไปหมดแล้วนะ
เออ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 
เออปอนอีกแล้วอีกแล้ว
แบ่งแล้วล่ะ เหลือใครอะฝั่งนู้นอะเหลือสามคน
เยอะพี่ภูมิ
เหลือสามคนรถตู้แล้วนะ
แล้วก็จาน ฝั่งนู้นก็ไปเหอะต้องหลายคน
ฝั่งนี้เหลือสี่ไง
ฟังผมเหลือสี่คน
ไม่รู้ไม่สน
ไม่เกี่ยวก็ฝั่งนู้นก็ออกไง
อะไรเป็นอะไร
ออกให้เท่ากันเนี่ยเหรอเดี๋ยวรีบเลย
เอาให้เท่ากันไง
ปอนสามดอกอ่ะสามประตูอ่ะวิ่งเนี้ย
ไม่กลัวออกก็ออก ฮะ
ไม่พร้อม
เดี๋ยวยังไม่ใส่รองเท้าเลยพี่
พี่เองเพราะพี่ยืนปากเหว สามวีคต่อกันแล้ว
เฮ้ย
น้องแค่สามวิค
ใคร
บ้าเหรอ
ขี้เกียจลุกอะ
ไปไม่ดีเลยทีนี้ไงไม่รู้
เอ็ม
จริงๆ
โหยังไม่เคยยืนปากเหี่ยวอะไรโหไม่ออกหรอก
เอ็มไม่เข้าใจความรู้สึกเลย
เธอไม่เข้าใจความรู้สึกของกะทิที่ขาดรสช่องมันน้ำตา
รู้แล้วไหมสิวขึ้นไม่ได้รับ